สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม One Piece bouty rush นะครับผมนะ โอ้โห รีบหน่อยนะครับ วันนี้ ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อย subscribe ครับ แล้วก็วันนี้ถึงเวลาแจกแจกรหัสมูลเออรหัสล้อแล้วนะครับผมนะก็ ก่อนจะไปแจกรหัสนะครับ ก็ฝากไปติดตามช่องใหม่ผมหน่อยนะครับ เป็นช่องนี้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้เมนต์เลยนะครับผมนะ ก็ไปฝากกดหน่อยนะครับ เพราะว่าสักวันเนี่ยผมน่าจะต้องย้ายไปช่องนั้นนะครับผมนะอ่าไปกดก่อนครับ โอเคกดแล้วใช่ไหมครับ ก็โอเคนะก็จะมาแจกเลยนะครับผมก็การแจกรหัสของผมง่ายๆก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้นะครับ เป็นรูปทานนะครับเป็น ไอ ดี นะครับ แล้วผมจะปิดหนึ่งตัวไว้นะครับนั่นคือตัวสุดท้ายนะครับ หรือว่าผมจะปิดตรงไหนก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวก็ให้คุณไปหามานะครับ แค่ตัวเดียวนะ หารหัสตัวเดียวก็คือได้เลยนะครับ ถ้าใครได้ก็บอกผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม โอเค เดี๋ยวก็ใครไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกให้อีกนะครับผมนะ ไม่ต้องเสียใจนะครับผมนะ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม